โอ้โห
โอ้โห
แม่คะทำไม
เห็นไหมคะเปลือกบางจริงๆค่ะ
โอ้โหทำไมเปลือกมันบางอย่างเงี้ยคะแม่อุ้ยแม่คะบักทุเรียนอีหยังคะนี่
หมอนทองของศรีรัตน์ค่ะ
หมอนทอง
หมอนทองของศรีรัตน์ค่ะ
โอ้โหพี่น้องเปลือกบางแห้งนะคะ แม่คะเปลือกบางกับเปลือกหนาเนี่ย มันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะแม่
ถามว่าเปลือกบางเปลือกหนาไม่แตกต่างเท่าไหร่นะคะสำหรับรสชาติแต่ว่า
อืม
สำหรับลูกค้าก็คือใครก็อยากได้เปลือกบาง ถ้าเปลือกบางเนี่ย มันจะได้เนื้อเยอะ แต่ถ้าเปลือกหนาเนื้อมันจะได้น้อย แต่รสชาติก็เหมือนกันค่ะ
โอ้โหหนูได้ยินว่าทุเรียนเปลือกบางเนี่ยขึ้นชื่อมากๆเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ที่นี่พิกัดของเราอยู่ที่บ้านสีแก้ว
บ้านสีแก้วตำบลสีแก้วอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษมีดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้พาพี่น้องนะคะ มาเที่ยวสวนทุเรียนนะคะแม่คะสวนนี้กี่ปีแล้วคะแม่
เข้าปีที่สิบสี่ค่ะ เราปลูกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
ปีที่สิบสี่
ค่ะ
โอ้โหมีหน้าต้นสูงแบบเนี้ยค่ะแม่แม่คะมีความเป็นไปเป็นมายังไงถึงได้มาเลือกปลูกทุเรียนนะคะแม่
ตอนแรกนะคะ เพราะว่าแม่เนี่ยมีสวนหลายแปลง ทีเนี้ยในความรู้สึกว่าสวนยางเราก็มีแล้ว เราก็เลยอยากเปลี่ยนมาทำพืชใหม่ๆ ก็เลยมีพี่มาแนะนำว่าให้ปลูกทุเรียน
อื
ในการปลูกทุเรียนครั้งนั้นน่ะ
ม
เราทำแบบฝันมาแล้วก็ตื่นมาทำเลยค่ะ คือเราไม่มีเทคนิคอะไรเลย เราทำมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จนณปัจจุบันเนี่ยยังดีที่ว่ามีผู้เก่งทางเทคนิคการผลิตทุเรียนมาดูแลมาช่วยดูแลให้ค่ะ
ค่ะแม่คะแต่หนูได้ยินว่าการปลูกทุเรียนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะแม่
ใช่ค่ะ
ตอนตอนนั้นมีความกลัวไหมในการลงมือทำ
แม่ไม่เคยกลัวกับการทำเกษตรเลยค่ะ เพราะว่าแม่ทำสวนมาตลอด ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าพืชล้มลุกแม่ทำมาหมดค่ะ เราถึงเราถึงรู้ว่าพืชต้องการอะไรช่วงไหนเรารู้หมดค่ะ
ค่ะ อืมแม่คะแต่ก่อนแปลงนี้ทำอะไรอะคะทำไม
แต่ก่อนแปลงนี้เป็นการปลูกข้าวโพดหวานและพืชล้มลุกพวกแตงกวาคะน้าค่ะ
อืม ค่ะค่ะก็คือตอนนั้นอะคือเลือกที่จะมาปลูกทุเรียนมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยค่ะแม่
ใช่ค่ะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
ค่ะ
ทำให้เราลืมตาอ้าปากได้ เป็นการลงทุนครั้งหนึ่งแล้วเราได้เลย
อืม ค่ะแม่คะแล้วการปลูกทุเรียนเนี่ยมันไม่ใช่ปลูกปีหนึ่งสองปีแล้วจะได้ลูกแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วระหว่างการปลูกเนี่ยจนมาถึงสิบสี่ปีเนี่ยค่ะแม่ช่วงปีไหนที่ดูแลยากที่สุด
ค่ะ ถามว่าทุกปีถามว่าทุเรียนเนี่ยเรียนไม่จบเรียนไม่จบแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราพึ่งสภาพอากาศ ถ้าอากาศโอเคเราก็ทำได้
ค่ะ
ไม่มียาวิเศษที่ไหนจะช่วยเราได้ นอกจากสภาพอากาศ เหมือนปีนี้ตอนตอนเราปัดดอกนะคะ
ค่ะ
เราร่วงเลยครั้งหนึ่ง เพราะว่า
อืม
ยอดมา สาเหตุที่ยอดมาก็คือความชื้น ปีนี้ความชื้นมันเยอะ ก็เลยทำให้ยอดไหล
ค่ะ
เราต้องสู้กับการทำใบมากปีนี้
อืม ค่ะแม่คะเมื่อกี้ได้ยินแม่บอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะชอบเลือกทุเรียนเปลือกบางใช่ไหมคะแม่คะวันนี้ขอเคล็ดลับหน่อยค่ะในการทำให้ทุเรียนเปลือกบางและก็ลูกสวยๆแบบเนี้ยค่ะแม่
ใช่ค่ะ สิ่งแรกเราใส่ใจลงไปก่อนนะคะ เราใส่ใจลงไปแล้วเราก็รู้ว่า ตอนไหนช่วงไหนที่ทุเรียนต้องการธาตุอะไร
อื
ทั้งทางใบและทางดินค่ะ
ม ค่ะ
ยิ่งถ้าหากว่าช่วงนี้ทางดินสำคัญที่สุดก็คือปุ๋ย เราจะใส่สูตรไหนให้ครบให้ตามที่เขาต้องการ
อืมคือพูดง่ายๆว่าเทคนิคอย่างเงี้ยเราสามารถแชร์กับท่านผู้ชมได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ แชร์ได้ค่ะ แชร์ได้ค่ะ คือเทคนิคง่ายๆส่วนนี้ไม่ใช่ว่าใช้แต่เคมีนะคะ เราใช้ทั้งอินทรีย์ค่ะ เราจะใช้ปุ๋ยเคมีและอินทรีย์ไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งช่วงนี้ที่สำคัญก็คือที่ผ่านมาเนี่ยเราใส่ปุ๋ย อินทรีย์ลงไปแล้วนะคะ เพื่อปรับโครงสร้างให้เขากินนานๆ รสชาติก็จะได้เปลี่ยนไป
แม่คะแล้วปลูกในพื้นที่กี่ไร่อะคะแม่
สี่ไร่ค่ะ
สี่ไร่นี่ปลูกกี่ต้นนะคะ
ร้อยสามสิบต้นค่ะ เพราะว่าแปลงเราเล็กเราเลยใช้เจ็ดคูณเจ็ดใช้สูตรเจ็ดคูณเจ็ดแต่ถ้าเรายิ่งเราปลูกถ้าสิบคูณสิบน่าจะโอเค
อืม
แต่ว่าด้วยเหตุและผลที่ว่าแปลงน้อย
ค่ะ
พื้นที่เราน้อย เราต้องทำให้ได้ต้นเยอะๆ
อืมแม่คะวันนี้หนูขอถามเรื่องหนึ่งเพราะว่าคนที่ทำเกษตรเนี่ยห่วงอย่างเดียวคือเรื่องเนี้ยคือการตลาดขายที่ไหนอะคะแม่
การขายออนไลน์
อื
การขายออนไลน์แล้วก็ไลฟ์สดขายค่ะ
ม ค่ะ
ซึ่งทำไมถึงว่าทำไมเราไม่คิดว่าขายแค่ออนไลน์ คือแม่มองไปอนาคตการไกลว่าถ้าวันใดวันหนึ่งทุเรียนเกิดการล้นตลาดว่าช่วงนี้ทุเรียนเหมือนว่าชาวสวนเริ่มปลูกมากพื้นที่เริ่มเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเราต้องจับมือกับลงเพื่อวันใดวันหนึ่งการออนไลน์ของเราไปไม่ได้ยังไงลงเขาก็ไม่ทิ้งอาชีพของเขาเหมือนเดิม
อืมก็ยังมีตลาดรองรับอยู่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะแม่คะแล้วผลผลิตในสวนของเราเนี่ยมันมันมันขายออกหมดไหมคะแต่ละปี
หมดค่ะหมดไม่พอไม่พอลูกค้าค่ะ
ไม่พอขาย
ไม่พอขายค่ะ
โอ้โห
ด้วยที่ว่าสวนของเรามันลือชื่อของเปลือกบางอยู่แล้วและรสชาติก็อร่อยค่ะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าลูกค้าหรือว่าผู้ผลิตทุเรียนสนใจการผลิตทุเรียนของสวนแปลงใหญ่อำเภอศรีรัตนะยินดีให้ข้อมูลค่ะซึ่งติดต่อศูนย์
ค่ะ
หก หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า สาม สอง แปด เก้าค่ะ
ค่ะแม่คะแล้วสวนของเราเนี่ยเปิดให้คนเข้ามาเที่ยวไหมคะ
เปิดอยู่ค่ะเอ่อมันจะมีสวนฝรั่งแล้วก็สวนยางถัดไปก็สวนข้าวโพดหวานค่ะ
ค่ะ โอ้โห
เราจะทำเป็นล็อกเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะพูดง่ายๆว่าเข้ามาเนี่ยได้กินหลายอย่างเลยค่ะแม่
ใช่ค่ะเราก็จะมีของสมาชิกถ้าหากว่าอยากเปลี่ยนเปลี่ยนแบบว่าอ่าอยากทานมะพร้าวเราก็จะบอกว่า
ค่ะ
สมาชิกเอามาให้ที่นี่สมาชิกก็จะเป็นคืนมาให้ทุเรียนของอำเภอศรีรัตนะเราจะเริ่มออกสู่ตลาดกลางเดือนมิถุนาขึ้นไปค่ะ
อ ม ค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมเข้ามาเที่ยวกันนะคะมาที่นี่ได้กินหลายอย่างเนาะค่ะแม่เนาะเออได้กินทั้งทุเรียนฝรั่งข้าวโพด
ใช่ค่ะ ค่ะข้าวโพดหวาน
มะพร้าวนะคะ
มีทุกอย่าง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะแม่คะ
ดิฉันบุญญาพรรักษาวงศ์นะคะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการนะคะ จากสำนักงานเกษตรอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็รับผิดชอบในส่วนของ ตำบลสีแก้วแล้วก็งานส่งเสริมการผลิตนะคะซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องในส่วนของไม้ผลที่สำคัญของจังหวัดศรีสะเกษก็คือทุเรียนภูเขาไฟนะคะในส่วนของสำนักงานเกษตรนะคะบทบาทหน้าที่เราก็จะส่งเสริมในส่วนของ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะทำไตรโคเดอร์มานะคะในส่วนของป้องกันรากเน่าโคนเน่าในส่วนของทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะคะแล้วก็ส่งเสริมในการทำตัว จี เอ พี นะคะเพื่อเป็นตัวการันตีในการขายทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษค่ะที่นี่ในส่วนของแปลงใหญ่นะคะเราก็บูรณาการร่วมกันนะคะเอ่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะในส่วนของสวนซึ่ง ทางกลุ่มแปลงใหญ่นะคะได้บูรณาการกันทุกๆกลุ่มนะคะซึ่งเรามีทั้งหมดห้ากลุ่มแปลงใหญ่นะคะในส่วนของอำเภอศรีรัตนะ
เอา บอกทุเรียนนี่ยังมาหล่นหลายแถวบ้านนี่สิได้กินบ่ละปีนี่ เอ้า มันเป็นโรคบ่นี่มันคือหล่นหลายแท้นานกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น่ามันคือหล่นหลายแท้นี่
อ๋อต้นนี้เพิ่นตัดหน่วยตัวครับ ตัดออกจากต้นมันครับบ่แม่นมันหล่น
เอา น้ำบ่เสียดายบ่ค่ะตัดหลายปานนี้
เสียดายก็ต้องทำใจครับ เพราะว่าทุเรียนเขาสิเอาไว้เบิดต้นก็บ่ไหวมันดกนะฮะเราต้องตัดหน่วยที่มันเบี้ยวทรงทรงบ่งามทรงเป็นจังที่ออกครับ
โอ้ ค่ะอู้ตัดแต่ละเทื่อบ่แม่นสิหัวใจตกอยู่พุ่น
กะหลายแน่อยู่ครับแต่ว่า
แม่นบ่ค่ะ
ถ้าแต่ละต้นนี่ก็เป็นสิบ ซาวหน่วยสามสิบหน่วยก็มีนะฮะแต่ว่าอันนี้อันนี้แต่งรอบสองเลยเด้ครับแต่งรอบแรกก็แต่งออกไปแล้ว
อืม ค่ะ
อันนี้รอบสุดท้าย
ป๊า
หาซื้อเก็บแล้วครับจังหวัด
ด แสดงว่าดกแฮง
ก็ถือว่าพอสมควรครับ
ค่ะนโนคะมื้อนี้บอกท่านผู้ชมเนี่ยค่ะว่าพิกัดเฮาอยู่ไสค่ะ
เอา ทุเรียนขุนหาญนะครับอยู่บ้านซ้ำขี้เหล็กหมู่สิบนะครับตำบลฟ้านนะครับอ่าขอเชิญชวน แฟนคลับแฟนเพจนะครับมามาชิมมากินทุเรียนภูเขาไฟอำเภอขุนหาญเลยนะครับ
ค่ะทุเรียนภูเขาไฟขุนหาญนี่มีเอกลักษณ์แบบใดเนี่ยค่ะ
ทุเรียนขุนหาญนี่เป็นลักษณะของทุเรียนที่อันดับแรกนี่คือปลูกก่อนหมู่ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอขุนหาญนะครับ
ค่ะ
อีกข้อที่สองก็คือว่าการันตีความอร่อยโดยจังหวัดนี่เพิ่น ส่งทุเรียนประกวดแต่ละปีนี่อำเภอขุนหาญสิได้รางวัลต้นๆทุกปีเลยนะครับรางวัลที่หนึ่งที่สอ้งที่สามที่ส่วนมากจะเป็นของอำเภอขุนหาญครับ
โอ ค่ะแล้วถ้าท่านผู้ชมเพิ่นเข้ามาเนี่ยเฮามีอิหยังบริการให้เพิ่นแหน่ค่ะนอกจากทุเรียนสดๆแบบนี้ค่ะ
อ๋อจะเป็นพวกสินค้าแปรรูปนอกจากทุเรียนก็มีพวกไอศครีมไอศครีมทุเรียนภูเขาไฟนะครับ
โอ้
แล้วก็นอกเหนือจากที่คนที่บ่กินทุเรียนก็มีสามารถกินไอศครีมกล้วยหอมทอดแบบอร่อยมากครับอันต้องต้องอันนี้เป็นคำโฆษณาซื่อๆแต่ว่าอยากให้ท่านไปลองไปซิมเบิ่งนะครับ
ค่ะบอกง่ายๆว่าเข้ามานี่บ่ได้กินแค่ทุเรียนสดๆนะคะ
ครับ
ยังได้กินแบบผลิตภัณฑ์แปรรูปอีกหลากหลายเลยเนาะค่ะเนาะ
เป็นไงครับฮอดบ่ครับไปเที่ยวสวนมา
เมื่อยแฮงร้อนแฮง
มันหลายต้นเนาะแล้วก็นี่พี่น้องเพื่อนปลูกหลายไร่นะครับ
ค่ะ
ที่นี่เวลาเขาไปเนี่ยเวลาเขาไปท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะตื่นเต้นกับต้นทุเรียนที่มันมีแบบลูกหลายๆนะครับเนาะแลนไปถ่ายรูปต้นนั้นต้นนี้
ค่ะ ค่ะเมื่อกี้น่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นมีแบบแปรรูปหลายแฮงไหมค่ะ
แม่นครับนอกจากทุเรียนสุกๆแบบนี้นะครับที่ถ้าพี่น้องมา ฮอดหมองฮอดบอนนะครับเพิ่นจะเก็บ สุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่าสุกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับมาขายพี่น้องนะครับคืออยู่ด้วยว่าต้องการกินมื้อนั้นหรือว่าส่งไปจังหวัดอื่นนะครับอ่า
อืมค่ะสามารถเลือกได้
นะครับ สามารถเลือกได้นะครับแต่ว่าถ้าไปเที่ยวมาแล้วก็มาเบรกนะครับความเมื่อยความล้าความห่อนอยู่ร้านกาแฟซึ่งเป็นจุดเช็คอินที่พี่น้องจะเอาของมาขายหลากหลายชนิดนะครับ
ค่ะ อืม
มีทุเรียนมีฝรั่งบักสีดาหน่วยใหญ่เนี่ยเอาเทียบเทียบกับหนามันกันนะ
ป๊าด ใหญ่กว่าหนาหนูอีกเลยด็อกเตอร์
อันนี้ก็ใหญ่นะบักม่วงบ้านนี้ก็ใหญ่นะครับนี่นี่นี่บักม่วง
ป๊าดติโถ อุ้ยพี่น้องคะผลผลิตเพิ่นนะคะนี่สุดยอดแฮง
เนี่ยบักม่วงอันนี้น้ำดอกไม้นะครับ
น้ำดอกไม้บ่คะนี่
น้ำดอกไม้นะฮะ
คือหน่วยบ่แม่นบักม่วงมัน
ว่าบักม่วงมันว่าเป็นมหาชนกแต่ว่านี่คือน้ำดอกไม้เพิ่นปลูกได้ใหญ่อีหลีครับ
ป๊าด พี่น้องคะสุดยอดแฮงนะคะ
เกือบเกือบเป็นแข่งกับบักทุเรียน
อุ้ยด็อกเตอร์คะบอกง่ายๆว่าถ้าแม่นท่านผู้ชมเพิ่นมาจังซี่เพิ่นก็บ่ได้แค่ได้กินบักทุเรียนนะคะนี่
บักม่วง อ่า แม่นครับมีผลไม้นะครับตามฤดูกาลเลยครับอ่าทำมาช่วงทุเรียนก็จะมีแบบมังคุดน้ำอ่าแล้วก็พวกล่องกองพวกอ่าฝรั่งนี้มีตลอดทั้งปีครับ
อืม ค่ะบักไฟก็มี
บักไฟก็มีที่สำคัญคือมองนี้เพิ่นปลูกกาแฟเองพร้อม
กล้วยก็มี เอ้า
ปลูกกาแฟเองแล้วก็มาชงมาชงแล้วก็มาเสิร์ฟแบบนี้เลยนะฮะอ่ามีทั้งแบบเบเกอรี่ด้วยแล้วก็มีไอติมไอ้ติมมาพอดีครับไอ
ค่ะ โอ
มาแล้วครับ
ติมมาพอดี
เว้ยน้านกสวัสดีค่ะ
มาแล้วครับครับผม มาแล้วครับ
มาพอดีมาพอดี
มาตามคำเรียกร้องน้าบอกว่าเพิ่นมีไอติมรสเด็ดไหมคะ
อ่าอ่าไอติมเพิ่นบ่ธรรมดานะครับเนี่ยเนี่ย
ค่ะ หน้าเขากลางเลยจ้ะ
อันนั้นนกมักตรงกลางเลยครับเดี๋ยวนั้นนกพิเศษจักหน่อยว่าไอตัวตัวไอติมที่เขากินอยู่เนี่ยมันบ่แม่นไอติมแบบเอ่อไอศครีมเอ่อทุเรียนทั่วไปเนาะ
ครับ
เอ่อเอาเนื้อทุเรียนของเฮาเนี่ยมาเฮ็ดเลยนะครับเนาะ
ใส่เนื้อทุเรียนจริงครับ
อ่า
อืม
มีส่วนผสมของเนื้อทุเรียนประมาณจักเปอร์เซ็นต์ครับ
ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้
อืม
ลองลองชิมเบิ่งครับ
ความหอมนี่คือ
ตัวที่โรยหน้านี่เป็นอ่าไอ้ทุเรียนทอดนะครับ
โอ้ค่ะ
อ่า
สำหรับสาวกทุเรียนเลยครับ
ซิมสามถ้วย
ยินดีเลยครับเต็มที่
ซิมสามถ้วย
อืม หอมนี่คือหอมทุเรียนเลยป่ะครับ
ผมมีเติมกลิ่นครับเป็นกลิ่นทุเรียืนแท้เลยครับ
อ ม
หอมเนาะมันมัน
โดยที่เอกเอกลักษณ์ของทุเรียนภูเขาไฟคือละมุนลิ้นกลิ่นไม่ฉุนกลิ่นจะเป็นหอมอ่อนๆ
ครับ เรียกได้ว่ามาอยู่ในแก้วนี่อยู่มาอยู่ในถ้วยนี่เรียบร้อยนะครับ
ครับ
อืม แซ่บเนาะ
เกรงใจตากล้องเด้อ
อืม
<laughs> เกรงใจตากล้องเนี่ยเด้อว่าซั่น
เอา
นอกจากนั้นเราสามารถกินคู่กับเบเกอรี่ได้นะครับตัวนี้เป็น
เบเกอรี่นี่เป็นยังครับเนี่ย
อันนี้เป็นอ่าชิฟฟ่อนกล้วยตากครับ
กล้วย
กล้วยเอากล้วยตากมาแปรรูปจากกล้วยของเฮาเนี่ย
อืม กล้วยตากกล้วยที่เขาตากื
อ ม
แห้งนี่บ่ครับ
ครับผม
ปฏิเสธบ่ได้ครับเขา เขาต้องชิม
ปีปีนี้นุ่งลดบ่ได้ดอกน้ำหนักเนี่ย
มันคือเพิ่นเฮ็ดมาจากกล้วยมามาชิมว่าเสน่ห์ของอ่าขนมที่เฮ็ดจากกล้วยเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ
ค่ะ
ไอ้โรยหน้าด้วยยังครับเนี่ย
เป็นกล้วยตากครับ
กล้วยตาก
กล้วยตาก
เพราะเพิ่นจะมีแบบเทคนิคในการโรยหน้าเนาะถ้าเป็นไอศครีมก็เอาไอศครีมทอดมามาโรยหน้านะครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นกล้วยก็เอากล้วยตากมา
หอมละมุนอืม
อันนี้ก็บ่เติมครีมครับ
หอมกล้วยเนาะ
ค่ะหอมกล้วย
กล้วยหอมนะครับ
กล้วยหอมครับ
อืมมากเต็มเลย เวลาสัมผัสถึงกล้วยข้างบนเนี่ย เป็นอีกแบบรสชาติหนึ่งเนาะแบบอืมดีดีดี
ใช่ใช่ค่ะ หอมค่ะแซ่บแซ่บ
และไอ้ไอ้อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวซิมจะอาจารย์จะบอกซิมเบิร์ด
โอ้
ซิมอย่างละอันเดี๋ยวจะเบิร์ดซิมครบ
มีมี อันนี้คืออย่างกับนก
ตัวนี้เป็นชิฟฟ่อนทุเรียนครับ
เอา
ทุเรียน
เนื้อใส่เนื้อทุเรียน
หลังจากมาเป็นแบบขนมแล้วเบเกอรี่แล้ว
อืม
ที่เป็นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวนะ
ดอกเตอร์คำใหญ่ๆเลยค่ะ
เอาคนละเคิงเนาะ
<laughs>
ผมว่าคนละเคิงดีกว่าเพราะว่าอุ้ยเนื้อหนุ่มๆเนาะ
อู้มีมีตอนทุเรียนด้วย
มีตอนทุเรียนอยู่ข้างในน้ำ
แม่นครับ
อืม
อันนี้ตอนสดเลยแม่นบ่คะน่ะ
ตอนสดครับ
อืม นุ่ม
อืม
ครับ
หอม
ผมว่ากินควรกับไอศกรีมเนี่ยขนาดผมยังน้ำลายไหลแล้วครับ
เอา หอมมันอ่อนเนาะหอมอ่อนแต่ความความหนึบเหนียวนี่แบบดีดีดี
อืมเขาก็กินอ่างเพิ่นเนาะ
หนุบหนุบ กินคู่กัน เหมือนเหมือนไม่เป็นเนื้อทุเรียนไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เอาแซ่บได้บาดนี้
เหมือนเราได้กินทุเรียน ของแท้
อืม
เอา รายการนี้เป็นรายการกินบ่
อาจารย์เบิร์ด
<laughs>
รีบเพื่อไหนครับอาจารย์
รีวิวได้แล้วนะน่าจะเบากัดแขว
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยค่ะอร่อยจริงๆนะคะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวมื้อนี้ให้หน้าเพิ่นฝากพิกัดแล้วก็ช่องทางการติดต่ออีกรอบเนี่ย
ใครอยากมาเที่ยวอยากมาเติมความสดชื่นมาแวะได้ที่
แม่น
ปักหมุดไว้เลยครับสวนบุญทรงนะครับเป็นกลุ่มทุเรียนภูเขาไฟนะครับก็คือ ปักหมุดมาเป็นทุเรียนภูเขาไฟสวนบุญส่งครับผม อยู่ตรงหน้าวัดบ้านซำขี้เหล็กนะครับอำเภอขุนหาญนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับ
รับรองมานี่ อิ่มปาก อิ่มท้องอิ่มใจกลับไปแล้วมีความสุข
ครับผม ครับ
รับรองว่าบ้านเราติดใจแน่นอน
ตรงมา ผมว่าอาจจะต้องมาซ้ำหลายๆรอบครับ
เอ่อมาทุกปี <laughs> เพราะว่าที่นี่เสิร์ฟความอร่อยแล้วก็ความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนนะครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับถ้ามาเที่ยวศรีสะเกษนะครับมาเที่ยวทุเรียนภูเขาไฟเนี่ยอย่าลืมมาที่ขุนหารบ้านเฮา
ครับผม ได้
ขุนหาญมีดีศรีสะเกษมีดีอีกแล้ว
นะครับ นี่คือของดีศรีสะเกษครับศรีสะเกษมีดีครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณนานกนะคะและก็ดรเอสนะคะ
ครับ
ครับ
ที่พามาเที่ยวพามากินนะคะมื้อนี้ม่วนแห้งม่วนอีหลีนะคะเอ่อสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่อยากมาเที่ยวนะคะอย่าลืมมาเด้อค่ะศรีสะเกษมีดีเนาะค่ะ
ขอบคุณครับ
ของแท้
ของแท้ค่ะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ชาวสวนทุเรียนบ้านซำขี้เหล็กตำบลพานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งในปีนี้นะครับตำบลพานจะจัดงานของดีตำบลพาน นะครับงานผลไม้ตั้งแต่วันที่ห้าถึงเก้ามิถุนายนนะครับแต่งาน เงาะทุเรียนจังหวัดศรีสะเกษนะครับจะเริ่มวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบสามมิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นต้องเชิญชวนพี่น้องนะครับที่อยากมาชมมาดูทุเรียนภูเขาไฟ นะครับในเขตสามอำเภอจังหวัดศรีสะเกษนะครับโดยเฉพาะงานของดีศรีขุนหาญนะครับอีกไม่กี่วันก็จะเริ่มขึ้นนะครับเดี๋ยววันเวลานะครับกำหนดการวันไหนจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่สิ่งสำคัญที่ที่สุดนะครับเชิญชวนพี่น้อง นะครับทุกสารทิศมาชมนะครับงานเงาะทุเรียนจังหวัดศรีสะเกษในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม มิถุนายนนี้นะครับซึ่งวันนี้ต้องขอบคุณนะครับโดยเฉพาะท่านประธานกลุ่มไม้ผลแปลงใหญ่นะครับท่านชนินทร์ท้าวธงชัยแล้วก็ท่านสารวัตรเวียงสุภาพนะครับและผมกำนันตำบลพานพร้อมทั้งพี่น้องกลุ่มแปลงใหญ่ทุกคนนะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับที่ทราบข่าวและให้มาดูมาชมมาชิมนะครับของดีศรีขุนหาญเงาะทุเรียนจังหวัดศรีสะเกษ
ทุเรียนภูเขาไฟขุนหาญ
ทุเรียนภูเขาไฟขุนหาญเฮ้
ศรีสะเกษมีดีเยี่ยม
ศรีสะเกษมีดีเยี่ยม